สวัสดีครับผม สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายไทยในเล่าวน้ำครับผมผมโน่ครับ วันนี้สิพามาผัดซีอิ๊วกันครับผมอ้าว ไปเบิ่งส่วนประกอบกันเลยครับเฮาก็มาเบิ่งส่วนผสม เส้นใหญ่ครับ เส้นใหญ่ ก่อนสิผัดเฮาก็มาสีกๆก่อน หมูครับหมูอันนี้หมูหมักแล้วล่ะครับ เดี๋ยวที่ คลิปหน้าเดี๋ยวที่เฮ็ด สูตรหมักหมูให้เบิ่งอีก คะน้าแครอทครับผมเอาไปผัดกันเลยครับ เอาหมูหมูไปลวกก่อน ครับผม เอาหมูลงไปลวกก่อน พอหมูสุกแล้วเราก็เอา คะน้าแครอทลงไปลวกครับ ลวกแป๊บเดียวครับไม่ต้องลวกนาน คะน้า โอเคครับ ต่อมาครับ เทน้ำมันลงไปครับผม โอเค เทน้ำมันลงไปรอร้อนนิดนึง ไข่ครับเทลงไปครับ คอยขยี้ขยี้ เส้นครับเทลงไปครับเออ คอยผัดไปก่อนใส่ไฟประมาณปานกลางเลยครับ ทำบ่ต้องใส่ไฟแห้ง อันนี้คือ สูตรอาหารตามสั่งผัดชิอิ์ว ไข่เคี่ยวไปข้างๆเฮาคอยผัดเส้นไปเรื่อยๆครับ ผัดเส้นมันไปเรื่อยๆจนว่าเส้นมันใส ผัดต่อครับ โอ้ยไฟอยากแห้งน้อยหนึ่งครับ อ๋อ เห็นบ่เส้นเริ่มใสเลยครับ ถือว่าปรุงได้ เฮาก็มาปรุงรสมันครับ นำ้ตาล ชูรสครึ่งช้อน ชิอิ์วขาวครับผม ซีอิ๊วดำ นิดหนึ่ง ผัดต่อครับ เครื่องเทลงไป ผัดต่อครับ แค่นี้ก็อร่อยเลย เสร็จแล้วครับพี่น้องผัดชิอิ์ว ผัดแบบ ร้านอาหารตามสั่งครับผม นี่ เห็นได้ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับพ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ